ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน กันอีกแล้วนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพาไปดูเป็นปืนอัปเกรดนะครับปืนต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นปืนตัวที่หกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกนะครับคุณครับก็คือจะเป็นตัวที่แบบอ่าตัวนี้มันแจกฟรีไม่ได้นับไปนะครับเป็นตัวที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าก็น่าจะเต็มแผงนะท่าทางเนี่ยน่าจะแบบต้องเพิ่มวงให้ใหญ่กว่านี้นะความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าน่าจะเพิ่มให้ใหญ่กว่านี้นะเพราะว่าแบบโอ้โหแค่นี้ก็แบบเต็มแล้วอ่ะคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็จะเป็นตัวใหม่ก็คือจะเป็นตัวปืน UMP Booyah Day นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเออก็อ่าตอนแรกคิดว่าจะเป็นตัวฟาร์มัสคาบุกิเนี่ยไม่ใช่นะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือจะเข้ามาเป็นตัว UMP อัปเกรดมาก่อนนะครับเพราะว่าจะเป็นธีมเกี่ยวกับ Booyah Day นะครับซึ่ง Booyah Day ก็น่าจะเข้ามาประมาณกลางๆเดือนแล้วก็ปลายเดือนนะครับส่วนตัวอ่าตัว UMP ตู้อัปเกรดเนี่ยก็น่าจะมาประมาณกลางเดือนแล้วนะครับประมาณวันที่สิบ สิบสี่ สิบห้าอะไรประมาณนี้แหละผมว่าน่าจะมานะครับก็นี่ตู้ เอ็ม พี สี่สิบ ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถมาสุ่มกันได้ใครยังไม่มีปืนต้นแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นานๆทีจะกลับมานะครับก็อย่าลืมมาสุ่มนะครับแล้วก็ชุดก็บ้าก็มากลับมาแล้วนะครับอ่าพูดถึงของที่กลับมาก็มาโชว์ของใหม่แล้วกันนะครับมีใครสังเกตหรือเปล่านะครับต้นคลิปว่าคาตานะนี่เนี่ยเป็นคาตานะใหม่นะครับเป็นคาตานะเพลิงสีครามนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเอออ่าชื่อจริงอะไรไม่รู้ผมตั้งให้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่เท่จริงเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีตัว เอ ดับเบิลยู เอ็ม ใหม่นะครับนี่เป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม Wave Blade นะครับคุณผู้ชมครับ F Breaker นะครับคุณผู้ชมครับอ่าตาการยิงบวกหนึ่งโหแล้วก็เจาะเกาะอีกสองนะครับเรียกได้ว่าเอฟเฟกต์นี้จัดเต็มจริงๆเลยนะครับดูดิบุ้มโอ้โหสุดจัดนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับต่อไปก็คือจะเป็นชุดตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นชุดนินจานั่นเองนะครับเป็นเซตนินจานะครับนี่ตัวผู้หญิงนะครับตัวผู้หญิงขนาดนี้แล้วตัวผู้ชายก็หล่อไม่แพ้กันนะครับครับนี่ก็นี่ผมได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะผ้าปิดปากที่ผมใส่อยู่เมื่อกี้แล้วก็ทรงผมเนี่ยก็มีผมแบบยาวแบบนี้เลยนะครับก็เท่ดีนะครับคุณครับนอกจากนั้นก็ยังมีปืนพกสั้นนะครับระยะบวกหนึ่งนะครับแมกกาซีนบวกหนึ่งแล้วก็แม่นยำลดไปหนึ่งนะครับนี่แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น ice wall Phantom นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเป็นที่กักเก็บวิญญาณนะครับโอ้โห ice wall วิญญาณนะครับนี่ก็คือจะเป็นไอเทมที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็รอไว้เลยนะครับเตรียมตังค์ไว้เลยเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละไอเทมเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับนี่ก็มีคาตานะใหม่มาด้วยนะครับคาตานะนี้ก็เท่ดีนะคุณผู้ชมครับสีแบบโคตรสวยนะแบบสีครามนะครับแบบน้ำเงินแล้วก็ฟ้าโหเฟี้ยวมากอะรอเลยนะครับก็จะหมดเท่าไหร่ก็ต้องรอดูกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับว่าปืนอัปเกรดมันเป็นยังไงแล้วก็เท่ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับไปกันนี่เลยนะครับเปิดตัวก็อยู่ในอวกาศเลยนะครับนี่เป็นปืนอะไรกันแน่โอ้โหแล้วก็มีกะโหลกนะครับผีกะโหลกนะนะผีนะครับโผล่ออกมา แล้วก็บินโฉบเนี่ยโอ้โหโคตรเท่นะครับนี่ เรียบร้อยฮะ โอ้โห เอฟเฟกต์เรียกได้ว่าจัดเต็มสุดๆไปเลยนะครับก็ในสำหรับเลเวลหนึ่งก็จะเป็นเหมือนปืน UMP ธรรมดาเลยนะครับสำหรับโมเดลมันนะครับก็ไม่มีอะไรผิดแปลกนะครับรูปร่างเขาเหมือนเดิม ส่วนเลเวลสองเนี่ยก็จะมีตัวป้ายแถบชื่อขึ้นมานั่นเองนะครับนี่เลเวลสองก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นแบบเหมือนมีไฟนะครับเลเวลสามก็จะมีปืนอัปเกรดมาแล้วนะเห็นไหมหน้าตาก็จะเปลี่ยนแล้วมีไฟข้างล่างนะครับเฮ้ยข้างหลังนะครับเป็นเอฟเฟกต์เลยนะครับโอ้โหสวยมากนะครับส่วนเลเวลสี่เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ตอนยิงเข้าตัวศัตรูนั่นเองนะครับจะเป็นเหมือนลายกะโหลกไฟนั่นเองนะครับเป็นแบบโอ้โหกะโหลกหลอกหลอนนะครับทีนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์สังหารเสร็จนะครับหรือว่าเอฟเฟกต์ตอนตายเนี่ยก็จะมีเหมือนไฟกะโหลกโผล่ขึ้นมานะครับเรียกว่าโอ้โหโหดจัดนะครับสวยมากๆเลยนะสำหรับปืน UMP Booyah Day ตัวนี้นะครับโหโคตรสวยนะครับและในเลเวลหกเนี่ยก็จะมีการปลดล็อก ability นะครับของตัว UMP ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับมันแปลว่าความเสียหายของอาวุธจะเพิ่มขึ้นเมื่อเริ่มรอบนะครับผมก็งงว่า ยังไงเนี่ยผมก็งงอันนี้ผมก็งงจริงๆเลยนะวันนี้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะเป็น ability นะครับของ level หกนะครับทีนี้ก็สำหรับ level เจ็ดก็จะมีท่าทางสุดเท่นะครับนี่ก็คือที่เราเติมกันเขาว่าอยากได้ท่าทางใช่ไหมล่ะโอ้โหเรียกได้ว่าท่าทางตัวนี้โคตรจะสุดนะครับเดี๋ยวเราดูใหม่นะครับนี่เป็นเหมือนแบบหยิบ fireball ออกมาแล้วจากนั้นก็เอามาผสมกับปืนปุ๊บแล้วก็โผล่มาเป็นปืนตัวนี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหโคตรเท่นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสวยจัดตัวนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหรีบเข้ามาเหอะ คืออยากเสียตังค์ไม่ไหวแล้วนะครับก็สำหรับเอฟเฟกต์แล้วก็ตัว status ตัวนี้นะคุณผู้ชมครับก็จะเป็น damage บวกสองนะครับอัตราในการยิงบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ลดความเร็วใน reload เนี่ยไปหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับ level max หรือว่าเลเวลหกนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะแล้วก็ปลดล็อก ability เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะปกติพวก เอ เค ก็คือจะยิงเจาะ ice wall ได้ไวขึ้นนะส่วนตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าความเสียหายของอาวุธจะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเริ่มรอบนะครับผมก็งงว่ามันจะเพิ่มขึ้นแบบไหนนะครับแต่ว่าโอ้โหเรียกได้ว่าก็ถ้าความเสียหายเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะถ้าแบบเรายิงอ๋อหรือว่าถ้าเรายิงหมดแม็กแรกแล้วก็แม็กต่อไปมันจะแบบแรงขึ้นแบบนี้หรออันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับอันนี้ลองคอมเมนต์มาหน่อยได้นะคุณผู้ชมครับเออเท่จัดอะ และต่อมามาดูของรางวัลที่คาดว่าจะอยู่ในตู้กันบ้างดีกว่านะครับว่ามีของชิ้นใดอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็จะมีตัวอ่า skin ice wall Booyah Day เข้ามานั่นเองนะครับอันนี้ไม่มั่นใจว่าจะเข้ามาอยู่ในตู้หรือเปล่าน่าจะไม่นะปกติ ice wall ไม่ค่อยเข้ามานะส่วนตัวนี้เป็น skin ระเบิดนั่นเองนะครับนี่อาจจะเป็น skin ระเบิดธีม Booyah เหมือนกันนะครับเอฟเฟกก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอออาจจะแจกฟรีนะครับไม่น่าจะอยู่ในตู้นี้นะครับและต่อไปจะเป็นอ่าตัว skin กระทะนั่นเองนะครับปกติ skin กระทะเขาแจกฟรีนะครับแต่ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าแจกฟรีหรือเปล่านะครับจะเป็นเหมือนออร่าเนี่ยโอ้โหข้างตัวกลางเนี่ยจะเป็นโอ้โหแบบไฟวิ่งไล่เนี่ยโอ้โหสวยมากคุณผู้ชมครับเท่มากเนี่ยเป็นขาวดำแล้วก็ตรงกลางจะเป็นหน้าตาของหัวกะโหลกนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Booyah Day กันเลยนะครับโอ้โหเป็นไง สวยนะผมว่าก็สวยดีนะครับและต่อมาเป็น skin กระเป๋า อี โว นะครับของ Booyah Day โดยเฉพาะเลยนะครับก็จะเป็นหัวกะโหลกมีปีกแบบนี้นะครับโห ก็เรียกได้ว่าสุดจริงเนี่ยสำหรับเวลสามก็คล้ายๆค้างคาวเลยนะนี่ Booyah แล้วก็โหเปล่งไฟด้วยนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์เมื่อเรากระโดดนะครับสำหรับกระเป๋าระดับตำนานตัวนี้นะครับและต่อมาก็คือจะเป็นกล่องสุ่มนะครับอันนี้น่าจะอยู่ในตู้สุ่มเหมือนกันนะครับน่าจะอยู่ในตู้ปืนเดียวกันนั่นแหละอ่านี่เป็นไงคุณผู้ชมครับ ก็ดูไม่ออกนะว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าก็เท่ดีนะครับคุณผู้ชมครับอ่านี่ก็มีคร่าวๆนะคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ก็ยังมี skin รถอีกนะครับโหเรียกว่าเท่มากๆนะครับ skin รถแบบใหม่เนี่ยโหสวยจัดอะก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นปืนอัปเกรด UMP Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่นั่นเองนะครับก็นั่นแหละก็บอกเลยเลยว่าสวยมากๆนะครับเอฟเฟกต์แบบตัวท่าทางเนี่ยโคตรสุดนะผมโคตรชอบเลยแต่ว่าผมไม่เข้าใจอย่างนึงนั่นแหละก็คือจะเป็น ability นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ability คือตัวไหนเผื่อใครยังไม่รู้นะครับตัว ability ก็คือใน level หกเนี่ยจะมีแบบสร้างความเสียหายรุนแรงกับ ice wall นะครับส่วนตัวนั้นเนี่ยก็คือน่าจะเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับใครแปลได้ก็ลองแปลให้ที่ใต้คอมเมนต์หน่อยละกันนะผมก็อยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรแบบอาจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นเวลาอ่านับรอบใหม่คือยังไงผมก็งงนะ <laughs> บางที translate มันก็แปลผิดนะครับครับวันนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันนะถ้าใครรู้นะครับก็เรียกว่าโหตอนนี้ท่าทางก็แบบเต็มวงล้อแล้วนะครับอยากให้แบบอัปเกรดสักหน่อยนะ จี เอ็ม อยากให้แบบมีตัวท่าทางวงล้อเพิ่มนะสักสิบท่ายี่สิบท่าก็ว่ากันไปนะ <laughs> เออก็ประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ก็น่าจะไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วอ่ะอย่าลืมมา login กันด้วยนะวันนี้ก็รับไปเลยฟรีๆนะครับ login อ่ะตอนนี้ก็อย่าลืมมา login รับกิจกรรมของฟรีด้วยผมก็ไม่ได้เข้ามาทำนานแล้วนะกิจกรรมตรงนี้นะโอ้โหผมยังไม่ได้รับเลยคุณผู้ชมลองไปทำด้วยนะครับนี่เพราะว่าจะรับเป็นตัวอ่าบัตรคราฟแลนด์ด้วยเอาไปเล่นใน Free Fire Max นะครับใครยังไม่ได้โหลด Free Fire Max ก็ไปโหลดซะนะคุณผู้ชมครับจะได้แบบสร้างห้องเล่นกันสนุกมากนะครับอ่ะแล้วก็นี่ก็รับเพชรฟรีไปเลยละกันนะไม่ฟรีเดี๋ยวอันนี้ผมซื้อรายเดือนนะครับเดี๋ยวใครเข้าใจผิดนะพูดผิดนะอ่ามันเป็นเพชรรายเดือนนะที่เราสมัครไว้ตอนนั้นนะที่แบบเปิดเซิร์ฟมาใหม่ๆก็รีวิวไปแล้วนะครับก็กล่องตัวนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูนะเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปว่ากล่องตัวนี้มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะอ่าจะได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับว่าจะเติมเพิ่มหรือเปล่านะครับนี่เป็นแพ็กเกจนะครับผู้ชมนี่จะเป็นกล่องตัวนี้นะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาเหรียญไหนนะครับพอเราเกิดเปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นเหรียญให้เรานะครับว่าเราจะเลือกเหรียญไหนนั่นเองนะครับก็เท่ดีนะผู้ชมครับเออโหชุดผมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็โม้ไปเรื่อยนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์หน่อยละกันสำหรับตัว UMP Booyah Day เนี่ยชอบหรือเปล่าหรือว่าคอมเมนต์ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากรู้เหมือนกันนะครับก็สำหรับค่า status ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ damage บวกสองนะครับความเร็วอัตราในการยิงเนี่ยบวกหนึ่งนะครับส่วนลด speed ไปหนึ่งนั่นเองนะครับ speed reload นะครับเออก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ
It's wrong.